ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
Why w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 hy
จำไมแอนด์เดอะแก๊งสเปเชียลซีรีส์ 1 ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
โอ้อวด
อ้าวจำไม ทำไมมานั่งเล่นอยู่คนเดียวล่ะเนี่ย เพื่อนเพื่อนโชค ดุยดุย แจ่มใส และคนอื่นๆหายไปไหนกันหมด
หายไปก็ช่างปะไรอ่ะ จะไปสนใจทำไมเล่า อ๋อโอย อะไรกันเนี่ย ขนาดลูกปิงปองยังไม่เข้าข้างจำไมอีกอ่ะ โลกนี้ไม่เข้าข้างเอาซะเลยอ่ะ
ไม่เข้าข้าง ทำไมพูดแบบนั้น
ใครๆเขาก็จับกลุ่มเล่นสนุกกันอ่ะ
อ้าว ปกติจำไมก็ไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอ ไหนๆลองเล่าให้ยายฟังสิ
เย้ ดุยดุยได้รางวัลคุณธรรมยอดเยี่ยม
โชคได้รางวัล มาสายเป็นกิจวัตร อะไรกันเนี่ย รางวัลนี้แปลกๆปะเนี่ย
หนูจุนได้รางวัลมีน้ำใจเป็นเลิศ
อ๋อ
ต่อไปนี้ จุนจะช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมให้มากขึ้น
ช่วยผู้อื่นให้มากขึ้น
ว่าแต่จำไม ได้รางวัลเจ๋งสุดๆไปเลยอะ
กวาดเรียบแทบทุกรางวัล
แน่นอน รางวัลเรียนดีกีฬาเด่น เป็นรางวัลที่การันตีความเก่งชนะเลิศของจำไมล้วนๆเลยอะ <laughs> ภูมิใจชะมัด ทำไมเราเก่งอย่างนี้นะเนี่ย
ก็เพราะยายแจ๋วติวให้ตลอดนะแซ่
เอ้ยเปล่าเลยจำไมเก่งได้ด้วยตัวเองล้วนๆรางวัลคุณธรรมจิตอาสาช่วยสังคม ใครๆเขาก็ทำได้ แต่เรื่องวิชาการความเก่งมันวัดกันที่สมองป่ะ ดูแค่รางวัลที่ได้ก็รู้ระดับแล้วนะ ม้วนกระดาษ และนี่โล่กับเหรียญทองเรียนเก่งยอดเยี่ยม มันสุดยอดอะ
แต่จำไมก็ไม่ควรมาพูดหักหาน้ำใจพวกเรานะ
ใช่เลยใช่เลย
ยินดีด้วยนะทุกคน รางวัลคุณธรรมจิตอาสาเจ๋งเลยอะดุยดุยหนูจุนแล้วก็รางวัลเรียนเยี่ยม
เราไปเล่นเปาะแปะต้อยติ่งกันตรงโน้นดีกว่า เล่นแบบบ้านๆพื้นๆกันนะเพื่อน ไปกันเถอะ
จริง
อ้าวอะไรกันเนี่ย จะไม่พูดอะไรผิดตรงไหนอะ เวลาต่อมา
โอ้ น้อย
ทำอะไรกันน่ะ เล่นด้วยดิ
เราไปช่วยหมูหยองกวาดใบไม้หลังโรงเรียนด้วยกัน
ใช่
ไปเถอะ
ไป
ดีกว่านะ
เร็ว
ไปเป็นอะไรกันล่ะเนี่ยไม่ชวนเราสักคำ กินอะไรกันน่ะ นั่งด้วยนะ
ตรงนี้ไม่ว่างเดี๋ยวไฮเปอร์มานั่ง
ตรงนี้ก็ไม่ว่างเอาหนังสือวางต้องมีที่ให้หนังสือนั่งอ่านเขามาทั้งวันแล้วเขาคงเหนื่อย
ใช่เลยใช่ใช่
หนังสือเหนื่อยเนี่ยนะ งั้นจะไม่ ขอนั่งข้างๆ
ไม่ได้แล้ว
ข้าง
อย่ามานั่งกับพวกเราเลยพวกเราไม่เก่งไม่ฉลาด ไม่แข็งแกร่ง จนได้เหรียญทองแบบจำไมนี่
พวกเรามันไม่เอาไหน รางวัลพื้นๆไม่เก่ง หนูจุนบื้อมีแต่น้ำใจ ดุยดุยมีแค่คุณธรรมบางๆโชค ดูไม่มีระเบียบวินัยบื้อบื้อเข้ากับจำไม่ได้หรอก
จำไม่ไปนั่งตรงโน้นดีกว่าปะ
อะไรเนี่ย ไปก็ได้อะ เรื่องก็เป็นแบบนี้ละครับยายจะไม่ทำอะไรผิดเหรอครับ
ก็เพราะความโอ้อวดของจำไมที่มีต่อเพื่อนๆนะสิ
โอ้อวดยังไงครับ
ก็พูดจาโอ้อวดตัวเองว่าดีเหนือคนอื่นโดยเฉพาะกับเพื่อนๆการพูดโอ้อวดว่าเราเก่ง เราก็ไม่จำเป็นต้องพูดเอง พวกเขาหรือคนอื่นๆเขารู้กันเอง
เพื่อนกันเข้าใจกันเปลี่ยนจากโอ้อวดมาเป็นความช่วยเหลือแบ่งปันเกื้อกูลกันดีกว่า
จำไม รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไม จำไมต้องมานั่งเหงาอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนแบบเก่า
เพราะจำไมพูดจาไม่ดีโอ้อวดนี่เอง จำไมต้องไปขอโทษเพื่อนๆก่อนนะครับ จำไมขอโทษนะ
ไม่เป็นไรจ้า
ไม่เป็นไรจ้า
หาพวกนายแอบอยู่ตรงนี้เองเหรอ
เราเพื่อนรักกันจะโกรธ
จะงอนกันนานได้ไง
แค่นายรู้ตัวและสำนึกว่า นายพูดจาไม่ดีโอ้อวดเกินไป โชคก็ว่าโอเคแล้วนะ
เด็กๆคะ การพูดจาโอ้อวดทับถมคนอื่นๆ เป็นการดูถูกให้คนอื่นดูแย่การที่เราเก่งหรือยอดเยี่ยม ให้คนอื่นเขาพูดจะดีกว่าค่ะ แล้วเราก็แอบภูมิใจ ดีใจลึกๆและที่สำคัญ จิตใจต้องมีคุณธรรมจิตอาสาร่วมด้วยจะดียอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เป็นเด็กก็พอแล้วจ้าเด็กๆ
อย่าทำผิดกันนะ รู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำอะไรไม่ดีหนูอย่าทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำหนูจะจดจำผิดชอบชั่วดีมีสติรู้ตัวทุกทีอะไรผิดไม่ดีรู้แล้วไม่ทำจงจำเอาไว้หากพลาดไปทำใจจะชอกช้ำเพราะทำไม่ดี รู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำอะไรไม่ดีหนูอย่าทำรู้แล้วไม่ทำรู้แล้วไม่ทำหนูจะจดจำผิดชอบชั่วดีมีสติรู้ตัวทุกทีอะไรผิดไม่ดีรู้แล้วไม่ทำจงจำเอาไว้หากพลาดไปทำใจจะชอกช้ำเพราะทำไม่ดี